รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ใหม่ อีซูซุ ดีแมคซ์ ซูเปอร์เดย์ไลท์ ใหม่ มาสด้าสอง สกายแอคทีฟ เบนซิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนทค่ะ
แนนค่ะ
พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ วันเสาร์แบบนี้ตอนเย็นๆนะคะ
ค่ะ
ในรายการ Motor Time at Five
ใช่ค่ะ เราก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆ หรือว่านวัตกรรมเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
ก็จะเอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใครอีกเช่นเคย
อ่าอยู่กับเราตั้งแต่ห้าโมงยี่สิบจนไปถึงประมาณห้าโมงห้าสิบ
ห้าโมงห้าสิบใช่ค่ะ
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ขอพูดถึงในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการเคลือบสีรถยนต์
ค่ะ อ่า
เชื่อว่าหลายๆท่าน เวลาเอารถยนต์ของตัวเองไปเคลือบสีเนี่ยก็อยากจะให้รถมันดูเงางามแล้วก็ดูใหม่ตลอดเวลา
ค่ะ สวยงาม ใช่ แต่แบบหลายๆคนแบบเข้าใจแค่แบบ เอ๊ะ ไปเคลือบนี้ได้แค่แบบว่าสวยงามอย่างเดียวหรือเปล่า
ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่นะ ประโยชน์ของการเคลือบสีรถยนต์มีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกันฝุ่น
อ่า อืม
ควันละอองต่างๆ
อ่า
และที่สำคัญนะ ช่วยยืดอายุการใช้งานของสีรถยนต์ให้มากยิ่งขึ้นด้วย
เนื่องจาก
เนื่องจากสภาพแวดล้อมของประเทศไทยเราแดดแรงมากๆใช่ค่ะ
อ่าบางทีแสงแดดแรงๆมันจะกัดสีให้แบบสีมันซีด
ซีดลงเรื่อยๆ การเคลือบสีรถยนต์ก็ช่วยป้องกันตรงนี้ได้อีกเช่นเคย
ใช่ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นความรู้ดีๆที่เราสองคนเอามาฝากนะคะแต่ว่าในช่วงของ
ค่ะ
Tech Time วันนี้นะคะเราจะพาไปดูรถยนต์ต้นแบบหรือที่รู้จักกันอีกแบบนึงก็คือ concept car
อื
ซึ่งเป็น concept car ที่นำมาเปิดตัวในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์
ม
สองพันสิบห้า ค่ะครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ แล้วซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
สอง ปีเขาจัดแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
โหงี้ก็แบบจัดมานานมาก
ใช่แล้วงั้นเดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าว่า concept car ที่นำมาแสดงในงานนี้จะเก๋ไก๋แล้วก็ล้ำอนาคตแค่ไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ Nissan Gripz Concept ยานยนต์ไฟฟ้าแบบไฮบริด สปอร์ต ครอสโอเวอร์ ได้รับการออกแบบจากนักออกแบบทั้งในญี่ปุ่นและยุโรป ด้วยความมุ่งหวังที่จะผสมผสานความสามารถและการใช้งานจริงของรถ Compact Crossover ซึ่งเป็นกลุ่มรถที่ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในตลาดด้วยความสามารถใช้งานที่หลากหลาย พร้อมกับเติมเต็มความโดดเด่นในด้านประสิทธิภาพการขับขี่และอารมณ์สปอร์ต Nissan Gripz เป็นรถไฮบริดที่ใช้พื้นฐานของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่เรียกว่า Pure Drive e-Power โดยได้ให้ทั้งความนุ่มนวลในการขับขี่ แต่ว่ายังคงความสนุกพร้อมประหยัดพลังงานไปด้วย ด้วยเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพในการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า รูปทรงมาจากแนวคิดการใช้ทรงเลขาคณิตที่สร้างความตื่นเต้นเร้าใจ Emotional Geometry โดยแนวคิดของการออกแบบตัวถังนั้น แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างที่สามารถผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ด้วยการแสดงออกถึงความแข็งแกร่งแบบไดนามิก ความจริงจัง และมีเหลี่ยมคมกับพื้นผิวที่ดึงดูดได้อย่างน่าสนใจ ขณะที่ภายในนั้นได้ออกแบบแผงหน้าปัดเป็นแบบ Gliding Wing ที่หรูหราแต่ว่ายังผสมผสานความแข็งแกร่งและความเรียบง่ายเข้าไว้อีกด้วยค่ะ
Toyota เอช เอฟ อาร์ รถต้นแบบที่สืบทอดความภาคภูมิใจของ Toyota ในการผลิตรถสปอร์ตน้ำหนักเบาที่ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกเร้าใจ และเนื่องจาก เอช เอฟ อาร์ ถูกวางตัวให้เป็นรถสปอร์ตขนาดเล็ก ทำให้ Toyota มุ่งพัฒนาการตอบสนองของเครื่องยนต์ระหว่างการขับขี่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และก็มุ่งหวังให้รถรุ่นนี้เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ที่หลงรักศิลปะแห่งการขับขี่ด้วยเช่นกัน เอช เอฟ อาร์ จึงเป็นรถต้นแบบสปอร์ตขนาดเล็กน้ำหนักเบาที่มุ่งให้ประสบการณ์ขับขี่สนุกเร้าใจและตอบสนองฉับไว สอดประสานกันระหว่างผู้ขับกับรถ นับเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้ที่เครื่องยนต์อยู่ด้านหน้า จัดวางให้อยู่ตำแหน่งกึ่งกลาง เสริมการกระจายน้ำหนักที่สมบูรณ์ และช่วงล่างแบบอิสระ และก็ยังช่วยเพิ่มสมรรถนะการเข้าโค้งได้อย่างดี และขับเคลื่อนจากล้อด้านหลังส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา หก จังหวะค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะใน concept car
ชอบนะแบบเก๋จริงๆ อยากจะใช้มากๆค่ะ
อ่าก็ได้แต่เฝ้ารอนะคะแต่เชื่อว่าอีกไม่นานเราเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้นำ concept car พวกนี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปพักชมโฆษณากันก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงของ Trip Dive ค่ะ
สนับสนุนโดย รถยนต์ เมอร์เซเดส-เบนซ์ All New Nissan X-Trail B Exclusive
ค่ะก็มาถึงช่วงนี้กันอีกแล้วนะคะกับช่วงของ Trip Dive ซึ่งวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศในการทดลองขับ
ค่ะ
Ford Ranger Minor Change ซึ่งต้องบอกเลยว่าเส้นทางที่ไปก็คือ
กรุงเทพกาญจนบุรีค่ะ
ระยะทางทั้งสิ้นกว่า
สามร้อย กิโลเมตร
แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าในการทดลองขับครั้งนี้นั้น ไม่ใช่แค่แบบทดลองขับแค่พื้นเรียบๆอย่างเดียวนะ ถนนทางเรียบไม่ใช่นะ
อ๋อ
เขายังมีความพิเศษตรงที่ว่าพาไปทดลองการขับขี่แบบออฟโรดด้วย
ค่ะ
เพื่อทดสอบสมรรถนะรถยนต์จริง ๆ เลยสมบุกสมบันแน่นอน
อ๋อ
ถ้าอยากเห็นแล้วว่าบรรยากาศในการทดลองขับวันนั้นนั้นจะเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันกับเราสองคนเลยค่ะ
ทริปได้วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปลองขับกับ Ford Ranger รุ่นปรับโฉมใหม่ค่ะ บนเส้นทางกรุงเทพไปยังจังหวัดกาญจนบุรีด้วยระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ สำหรับ Ford Ranger รุ่นปรับโฉม Minor Change นี้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์หน้าตาภายนอกไปบ้างพอสมควร ส่วนภายในห้องโดยสารก็ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอุปกรณ์ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น รวมถึงปรับปรุงและติดตั้งเพิ่มระบบความปลอดภัยต่างๆให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นก็ดูตามภาพที่นำมาให้ชมกันเลยค่ะ การลองขับครั้งนี้นะคะ เราใช้รถรุ่นท็อปค่ะแบบ สี่ ประตู หรือ Double Cab สามจุดสอง Wildtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ออกจากกรุงเทพเราใช้ถนนที่เป็นทาง สี่ เลนค่ะ จึงสามารถทำความเร็วได้เป็นอย่างดี เครื่องยนต์ ห้า สูบ ความจุอยู่ที่ สามพันสองร้อย ซีซี ให้กำลัง สองร้อย แรงม้าค่ะ ตอบสนองได้ดีทีเดียว อัตราเร่งช่วงความเร็วต่ำก็ทำได้อย่างทันใจ เช่นเดียวกับการเร่งที่ช่วงความเร็วระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ที่ทำได้อย่างต่อเนื่องเป็นอย่างดีค่ะ กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ ทำงานนุ่มนวลราบเรียบ แล้วก็ต่อเนื่องค่ะ มาที่ห้องโดยสารนะคะ ค่อนข้างเงียบเมื่อใช้รอบไม่สูงนักค่ะ เสียงลมประทัดที่มีให้ได้ยินบ้างก็ต้องตรงนู้นนะคะ ตรงความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป โดยรวมแล้วนับว่าดีค่ะสำหรับรถทรงสูง ระบบการสั่นสะเทือนนะคะ ก็เรียกว่าดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีค่ะ ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะเป็นรุ่นสี่ประตูก็ได้ที่เน้นการบรรทุกเป็นหลักค่ะ ด้านหลังยังมีอาการติดบ้างนะคะ ตามสไตล์รถกระบะ ระบบเบรกไว้ใจได้ค่ะ ไม่มีอาการไหลหรือเบรกไม่อยู่ มาช่วงบ่ายสำหรับครั้งนี้นะคะ เราได้ทดลองระบบช่วงล่างค่ะ ภายในสนามทดสอบรถยนต์ทางทหาร ที่มีการจำลองสภาพภูมิประเทศต่างๆไว้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ และก็ต้องบอกว่าโหดเอาเรื่องเลยค่ะ ได้ทั้งลองระบบ Hill Start Assist ที่ช่วยป้องกันรถไหลถอยหลังขณะขึ้นทางชันค่ะ ต่อเนื่องด้วยระบบ Hill Descent Control ค่ะ นั่นคือระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อต้องลงทางลาดค่ะ ซึ่งมีระดับทางชันต้องบอกว่าที่แตกต่างกันหลายระดับเลยหนักสุดนะคะ ทางที่ลาดชันที่เราได้ทดสอบนั่นคืออยู่ถึง หกสิบ องศาเลยค่ะ เล่นเอาพวกเรานะคะ หายใจหายคอไม่ทันเลยค่ะ คุณผู้ชม แต่ด้วยระบบปลอดภัยที่ติดตั้งมา จึงช่วยให้รถไม่ไหลลงมาด้วยความเร็วจนเกิดอันตรายค่ะ มาในส่วนของทางลูกระนาดค่ะ เราได้ทดสอบช่วงล่างและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ โฟร์ High ค่ะ ต่อเนื่องด้วยการปรับระบบขับเคลื่อน โฟร์ Low นะคะ เพื่อลงไปลุยน้ำลึก โดย Ranger สามารถลุยน้ำได้ลึกถึง แปดร้อย มิลลิเมตรค่ะ ปิดท้ายการทดสอบในวันนี้นะคะ ด้วยการขับแบบยิมคาน่าค่ะ ผิวสนามเป็นกรวดลอยนะคะ เมื่อเข้าโค้งแคบๆด้วยความเร็วสูง รถจะมีอาการเขาเรียกว่า understeer หรือหน้าดื้อค่ะ บางจังหวะเนี่ย instructor ที่นั่งคู่ไปด้วยกันเนี่ยจะช่วยเรื่องของการดึงเบรกมือ เพื่อให้ท้ายรถกวาดเข้านะคะ ทำให้รถเข้าโค้งโดยไม่ถลายออกด้านนอกค่ะ นับว่าการทดสอบ Ranger ใหม่นี้นะคะ ครบทุกสภาพการใช้งานจริงๆค่ะ ทั้งทางเรียบบนถนนปกติ และสภาพภูมิประเทศที่ผู้ใช้บางคนอาจจะต้องพบเจอแบบนี้จริงๆนะคะ ซึ่งจากสถานีทดสอบต่างๆที่คุณผู้ชมได้ชมไปนั้น ต้องบอกว่าเป็นสถานีที่ใช้สำหรับทดสอบรถยนต์ทางทหารนะคะ ก็ย่อมว่ามีความโหดเกินกว่าที่รถยนต์ปกติเราใช้กันในชีวิตประจำวันค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ Ranger คันนี้ก็สามารถผ่านการทดสอบไปได้ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นการทดสอบรถยนต์รุ่นใดกันต่อไปค่ะ
เป็นยังไงบ้างแนทในการทดสอบครั้งนี้
คือแบบทดสอบได้ทุกสนามเลยทั้งแนวออฟโรดแล้วก็พื้นเรียบ
ใช่ ใช่เอาเป็นว่านะ
ชอบมาก
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อว่าแนนจะพาคุณผู้ชมไปร่วมทดลองขับรถรุ่นใด
แต่ที่ไม่ต้องลุ้นนะคะคือว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปพักชมโฆษณาสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ เอ็ม จี ทรี ชีวิตไหนสไตล์ไหนก็ฟัน
มาถึงช่วงนี้อีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมกับช่วง Motor News
อืม
ปกติเนี่ยเราจะพาไปอัปเดตกิจกรรมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีอะไร
อ่า
แต่ว่าเทปนี้ข่าวเราพิเศษสุดๆ
พิเศษยังไง
เพราะว่าใบนิดนึงจะมีการเปิดตัวรถยนต์
ว้าวค่ายไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้แต่แต่ใบนิดนึงอีกนิดนึงก็คือเป็นรถปิกอัพ
ปิกอัพแม่ใบขนาดนี้นะคะไม่รู้เหมือนกันว่าค่ายใดค่ะแต่ถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดแถลงข่าวเปิดตัวรถกระบะโฉมใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ที่มาพร้อมกับมาตรฐานใหม่ ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เทอร์โบ พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ที่ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร หก อันเข้มงวด เพื่อมาทดแทนเครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี รุ่นเดิม ในขณะที่รุ่นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี Isuzu สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ที่ให้แรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สำหรับผู้ที่ต้องการกำลังสูงเป็นพิเศษ พร้อมกันนี้ได้ปรับปรุงรูปลักษณ์ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน และยังเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆ ให้ตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น คุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ ประธานอำนวยการเปิดการแข่งขันมวยไทยระดับโลก ไทยไฟท์ สองพันสิบห้า รอบคัดเลือกรอบแรกอย่างยิ่งใหญ่ ณ มิลิทารีโซน เจ็ด สเตเดียม โฮจิมินห์ซิตี้ ประเทศเวียดนาม โดยมีมิสเตอร์ฮิโรชิ นาคางาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัด ผู้สนับสนุนหลักการแข่งขัน นำเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ่ง ดีกรีแชมป์อีซูซุคัพซุปเปอร์ไฟท์ สองพันสิบห้า ในรุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัม และสุดสาคร สกลิ่นมี รุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม ขึ้นสู้ศึกบนสังเวียนเกียรติยศ ในการชกแบบสวมนวม ซึ่งผู้ครองตำแหน่งแชมป์ไทยไฟท์ สองพันสิบห้า ในแต่ละรุ่น จะได้รับรางวัลรถปิกอัพ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พร้อมเงินสดรวม หก ล้านบาท
มาถึงช่วงสุดท้ายอีกแล้วล่ะค่ะ วันนี้เราสองคนก็ยังมีบัตรงาน
ค่ะ
Motor Expo มาแจกเหมือนเดิมนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านอยากได้ต้องทำอย่างไรบ้างแนน
ค่ะกติกาง่ายๆนะคะ ก็เพียงส่งซองเปล่าแล้วก็ติดสแตมป์จากหน้าซองถึงตัวคุณเองมาที่รายการ
ค่ะ
Motor Time at Five ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย
ค่ะหนึ่งท่าน
จะได้ สี่ บัตรเข้าชมงานค่ะ
ต้องบอกว่างาน Motor Expo นี้นะคะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสิบสาม ธันวาคม ณ Impact เมืองทอง อาคาร Challenger Hall ค่ะ
ใช่ค่ะเอาว่าคุณผู้ชมก็รีบๆส่งกันเข้ามานะ เพราะว่าเราก็นี่เลยเราก็รีบส่งให้เลยตอนนี้เรามี
บัตรมีจำนวนจำกัดนะ
อ๋อเหรอ
นี่เรียกได้ว่าแจกมาสองสัปดาห์แล้ว
ใช่ เห็นนี่นะ
ก็
แบบเอกสารมาเต็มเลยเนี่ยซองใช่ค่ะ
กระแสตอบรับดีมาก ค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วละค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ